หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดร.สนองวรอุไร สำนักพิมพ์อัมรินทร์
บทที่ 10 สิ่งที่ทำให้วิปัสสนาเศร้าหมอง สิ่งที่ทำให้วิปัสสนาเศร้าหมองมีอยู่ 10 ประการด้วยกัน ได้แก่ 1. แสงสว่าง เมื่อปฏิบัติไปสักระยะหนึ่ง แสงสว่างที่เรียกว่าโอภาสมักจะเกิดขึ้น ทำให้รู้สึกเหมือนมีรัศมีออกมาจากตัว ศีรษะจะสว่าง ห้องจะสว่าง โลกจะสว่าง ทำให้เริ่มนึกว่าตัวเรานี้ได้กลายเป็นผู้วิเศษไปแล้ว เพราะมีแสงสว่างในตัวเอง ความรู้สึกตื่นเต้น อัตตาที่เห็นว่าตนเป็นผู้วิเศษนี่ละ คือสิ่งที่จะทำให้วิปัสสนาเศร้าหมอง ผู้ปฏิบัติต้องรู้เท่าทัน ป้องกันและแก้ไขให้ได้ ไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่น อยู่กับแสงสว่างนั้น เพราะการยึดมั่นถือมั่น จะทำให้ไม่หลุดพ้น ปัญญาเห็นแจ้งจะไม่เกิด เข้านิพพานไม่ได้ การยึดติดอยู่กับแสงที่เกิดขึ้น ถือว่าเป็นความหลง ที่อาจนำให้ไปเกิดในที่ไม่พึงประสงค์ได้เช่นกัน ดังนั้น การฝึกกรรมฐานจึงต้องอาศัยครูบาอาจารย์ คอยสอบอารมณ์อย่างใกล้ชิดทุกวัน เมื่อพลั้งพลาด ครูบาอาจารย์หรือกัลยาณมิตร จะได้ช่วยแก้ไขให้ได้อย่างทันท่วงที ไม่ปล่อยให้เดินผิดทาง เพราะท่านมีประสบการณ์มาก่อน
แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม